เคยไหมครับ ที่จู่ๆก็ฝันเห็นอะไรบางอย่างที่เหนือจริง สัตว์ประหลาดที่ออกมาจากส่วนลึกของจิตใต้สำนึกของคุณ มันอาจไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันกำลังบอกอะไรบางอย่างกับคุณ ความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของจิตใต้สำนึกของคุณ คืออะไรกันแน่ การฝันเห็นสัตว์ประหลาดนั้น มักสะท้อนถึงสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในชีวิตจริง อาจเป็นความกังวล ความกลัว หรือความท้าทายที่คุณกำลังหลีกเลี่ยง มันคือสัญลักษณ์ของพลังงานภายในที่ต้องการการปลดปล่อย หากคุณเผชิญหน้ากับมันในฝันได้ นั่นหมายถึงคุณกำลังพร้อมที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านั้นในชีวิตจริง จงกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ แล้วคุณจะพบกับความสงบภายในที่แท้จริงครับ และเลขนำโชคจากความฝันของคุณในครั้งนี้ก็คือ สอง เจ็ด เก้า ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณเต็มไปด้วยความโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่กับการทำนายฝันครั้งหน้า สวัสดีครับ